สวัสดีครับ เจชัยพฤกษ์เขตพงศ์อาสาสมัครด้านธุรการศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมนาฏศิลป์สากลกันเหมือนเดิม ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อท่าเพิ่มกัน แต่วันนี้เราจะต่อท่าเพิ่มจนจบเพลงนะครับ วันนี้จะจบเพลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต่อท่ากันนะครับ จนจบเพลงนะครับ อีกประมาณ 6-8 นะครับ แล้วเราก็จะทวนท่ากัน ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมาทบทวนท่ากันเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปต่อท่ากันก่อนเลยดีกว่าครับ ครับครั้งที่แล้วนะครับที่เราหมดด้วยท่านี้นะครับขยบเท้าขวาไว้นะครับ วันนี้นะครับเราจะต่อท่านะครับ เพิ่มจนจบเพลงนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ประมาณ 6-8 อ่ะเดี๋ยวเราต่อท่าเพิ่มกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราหมดท่านี้ไว้แล้วนะครับ ท่าต่อไป8แรกนำมือเท้าสะเอวแล้ววิ่งซอยเท้า 1-8 นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 เท้าสะเอวซอยเท้า 1 8 8 ที่ 2 ก้าวเท้าขวาขึ้นมาในจังหวะที่ 1 2 พร้อมกับแทงมือนะครับไขว้มือขึ้นข้างบนนะครับในจังหวะที่ 1 2 ชู 3 แล้วกางออกในจังหวะที่ 4 โค้ดนิ่งไว้ในจังหวะที่ 5 6 7 และ 8 นะครับ ต่อไปจนถึง1 4 ใน 8 ที่ 3 ก็คือ 1 2 3 4 ก็คือท้าย4จังหวะท้ายใน 8 ที่ 2 ต่อไปจนถึง 4 8 แรก4จังหวะแรกใน 8 ที่ 3 นะครับอ่ะอีกหนึ่งครั้งนะครับเอาท่อนแรกก่อน หมดด้วยท่านี้ไว้ 5 6 7 8 ซอยเท้า 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ก้าวเท้าขวาแทงมือ 2 2 3 9 4 นิ่ง 5 6 7 8 และ 3 2 3 4 แล้วจังหวะที่ 5 6 7 8 ถอนเท้าขวากลับมายืนตรงนะครับในจังหวะที่ 5 6 7 8 ส่วนมือนะครับ เอามาไขว้กันที่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ในจังหวะที่5 6 7 8ซึ่งในการแสดงจริงๆเราจะต้องจับมือกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าอันนี้เราต่อท่าไว้ก่อนนะครับก็เอามือมาไขว้ไว้ด้านหน้าในจังหวะที่5 6 7 8แล้ว8ที่4นะครับหันไปมองทางด้านซ้ายก่อนในจังหวะที่1 2 3 4ก้มตัวลงแล้วไปมองทางด้านขวาในจังหวะที่5 6 7 8นะครับ มอง1 2 3 4 5 6 7 8นั่นเองอ่ะหมดแล้ว4 8วันนี้ถ้าก่อนจบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเหลือ2 8เรามาเอา8 4 8แรกกันก่อนเราหมด ด้วยท่านี้ไว้นะครับ5 6ขยบ7 8นิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4นิ่ง5 6 7 8และ3 2 3 4ถอย5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8หมดแล้ว4 8เหลืออีก2 8คราวนี้เมื่อเรามองไปทางด้านขวาแล้วนะครับ8ต่อไปนะครับท่านางนอนด้านขวาหมุนไปทางด้านซ้าย1 8นะครับหมด5 6 7 8แล้วเปลี่ยนท่าเป็นท่านางนอนหมุน1 8 1 2 3 4 5 6 7 8คราวนี้8สุดท้ายนะครับ8สุดท้าย มือซ้ายอยู่เหมือนเดิมนะครับมือขวาจีบจากมือซ้าย แล้วก้าว45 องศาก้าวเท้าขวาขึ้นไป45 องศาพร้อมเปลื้องจีบเป็นวงในจังหวะที่1 2 3 1 2นะครับหมุน3 4แล้วหมุนกลับ5 6 7โพส8จบเพลงแล้ว8สุดท้ายนะคะเมื่อเราหมดท่านางนอนหมุนมา1 2 3 4 5 6 7 8แล้วโบก1 2เร็วนะครับเร็ว1 2หมุน3 4หมุนกลับ5 6 7 8จบเพลงแล้วนะครับจบเพลงแล้วเดี๋ยวเรามาทวนท่าที่เราต่อวันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราหมด5 6ขยก7 8ซอยเท้า1 2 3 4 5 6 7และ8แท่ง1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4ถอย5 6 7 8ก้ม1 2 3 4 5 6 7 8ปา 1 2 3 4 5 6 7 8 6 1 2หมุน3 4หมุน5 6 7 8จบเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปเข้าเพลงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเพลงจนถึงท่าตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ 6-8 สุดท้ายของเราสำหรับการแสดงอาเซียนนะครับคงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับยังไงเจขอฝากไว้เป็นการบ้านนะครับลองทบทวนการต่อท่าทบทวนกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงในวันพรุ่งนี้นะครับคลิปในวันพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนท่ากันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับยังไงเดี๋ยวมาพบกับเจในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ